เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 64 ดาราตลกดัง โก๊ะตี๋อารามบอย ได้แจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ตัวเองตรวจพบเชื้อโควิด -19 พร้อมเปิดเผยไทม์ไลน์อย่างละเอียด พร้อมแคปชั่นว่า เนื่องจากหนูได้ทราบว่ามีคนร่วมงานติดเชื้อโควิด หนูจึงไม่สบายใจและรีบดำเนินการเข้ารับการตรวจหาเชื้อตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด โดยหนูได้ทำการกักตัวและรอผล ซึ่งได้ทราบผลแล้วว่าพบเชื้อในวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา หนูเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างยิ่ง แม้จะพยายามกักตัวเองอยู่ที่สวน และออกไปแค่เฉพาะสถานที่ที่จำเป็นจริงๆ หนูต้องกราบขออภัยทุกท่านที่อยู่ในสถานที่ดังกล่าว หรือบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดหนูด้วยครับ พร้อมรีบเรียงไทม์ไลน์ย้อนหลังไว้ดังนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ